โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ยโอ้ กรี๊ดโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวเออ ไหนส่งท้ายปีหน่อยส่งท้ายปีหน่อย
ส่งท้ายปี ครับผม สวัสดีครับพวกเราเก่งน้ำปิงครั
ครับ
บ
โอ้โหจะบอกว่าวันนี้ทุกคนกรี๊ดกันเก่งมากเลยนะครับ
เก่งอะไรฮะ
โอ้ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่กรี๊ดเก่งธรรมดาแล้ว
เขาคิดเก่งอะไรฮะ
แต่เป็นกรี๊ดอะไร นี่มันไวรัสช่วงนี้หรือเปล่าเนี่ยหรืออะไร
ไวรัลไวรัลไวรัล
อ๋อไวรัล
ครับ
ไม่ช่วงนี้เก่งอะไรก็เก่งธรรมดาไม่ได้นั่นแหละน้องครับ
ถูก ครับผมเห็นไหมตอนเช้าล่าสุด คือเมื่อคืนคือคิดทั้งคืนเลยนะ
โอ้โห
จำได้ว่านอนประมาณตี 3
โอ้โห
จะนอนละแต่ นอนไม่หลับก็เลยตื่นขึ้นมาพิมพ์ค้างไว้ก่อน
ครับคือต้องจดบทไว้เลยเหรอเดี๋ยวนี้
ต้องจดบทไว้ ทีแรกไม่ใช่สมัครงานนะ
ครับ
ทีแรกเป็นแบบ
สมัครเลย
โดนไอ้นี่
โดนอะไรครับ
โดนเพื่อนแกล้ง
<laughs> โดนเพื่อนแกล้ง
ใช่ใช่แต่ว่าคิดไปคิดมาสมัครงานดีกว่า ครับ
แล้วดีใจไหมครับได้เล่นมุกอะไรอย่างนี้
ดีใจดีใจ
หลายคนบอกว่าคุณอวดคุณขิงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ปกติพี่ไม่เล่นนะ
ปกติไม่เล่น
ใช่ใช่แต่อันนี้อยากเล่น
อ๋อสิ้นปีเนาะเอาหน่อยเนาะ
ครับ ครับใช่
ก็สวัสดีแฟนๆของเก่งน้ำปิงนะครับทุกๆคนเลยก็ วันนี้อบอุ่นมากๆเลยดีใจไหมครับได้มาอยู่แบบร่วมฉลองแบบสิ้นปีขนาดนี้
เก่งมาก
เก่งอะไรเก่งอะไร
เฮ้ยเก่งน้ำปิง
เก่งน้ำปิงให้ได้ตลอดนะ
ครับ <laughs>
ครับก็จริงๆถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันที่31เนาะแต่ว่าพวกเราก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะได้มาแบบ
ครับ
Happy New Year กันนะครับแต่ว่าหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ย รู้สึกว่าเพลงเดียวมันไม่พอใช่ไหมครับ
เอาอีกเหรอ
อ่ะใครอยากขึ้นมาลองมั่งมาช่วยกันลองมา โอ้โหเพลงเดียวไม่พออ่ะ หยอดเหรียญก่อนคุณพี่หยอดเหรียญก่อน
อ่ะเมื่อกี้ข้างหลังยกมือนะข้างหลังบอกว่าอยากร้อง
อยากร้องเหรอครับ
ครับ
เปิดคาราโอเกะที่บ้านนะครับ
<laughs>
<laughs> ลาเล่น ไม่วันนี้จะบอกว่าพวกเราเนี่ยดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับทางสยามเซ็นเตอร์อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ
ครับ ใช่ ครับ
เรามาในโอกาสพิเศษที่วันนี้จะเห็นว่ามันมีแบบ pop-up มีแบบว่าใดๆที่แบบเป็นตัว
ใช่
Easter Bunny เป็นตัว PP X Monster เนาะแล้วก็
ครับ ใช่
มีตัวน้องพิกกี้ลูลูพิกกี้นะครับลูลูเด็กพิกกี้ซึ่งเหมือนน้ำปิงไหมตัวนี้
ครับ เหมือนมากตัวเนี้ย สังเกตจากอะไรรู้ไหมวันนี้
อะไร
สังเกตจากแก้มน้อง
<laughs> แกจะบอกว่าแก้มฉันเหมือน
แต่ง มาตรงธีมมาก
ก็พี่เขาบอกว่าอยากให้เหมือนน้องตัวนี้หนูก็ทาแก้มมาสีเดียวกัน
ครับ อ่า
ก็ตรงบีบคุณลูกค้าไงครับ
ครับ
อยากให้เป็นตัวไหนก็เป็นได้หมด
อ่า
อยากให้เป็นอะไรก็เป็นได้หมด
เป็นอะไรดีฮะ
<laughs> เป็นอะไรดีล่ะครับ มันก็สิ้นปีแล้วอยากให้เป็นอะไรอ่ะไหนลองพูดมา
อะไรนะ
ไหนลองพูดมา
นี่ไงอยากให้เป็นน้องพีพีนี่
ตัวนี้จ้าพีพีตัวนี้
อ๋อ
Easter Bunny จ้ะ คุณลุง
คืออันนี้ไง
อะไร
พี่มองไปแบบนี้ไงเมื่อกี้ เนี่ยตาพี่แบบนี้
อ๋อ
น้องพีพี ครับ
ก็ได้ครับพี่เก่งก็ได้ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าอยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับน้องๆดูนี่
ครับ
เพราะว่านี่เป็นอีกบ้านหนึ่งที่ทำอาร์ทอยแล้วแบบว่า
น่ารักมาก
น่ารักมากๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพี่เก่งเร็ว เราซ้อมมาตั้งนานเขาชื่ออะไร
อะไรนะครับ
อยู่ใน
ฮะ
ลิขสิทธิ์ของใครใครเป็นคน create น้องคนนี้ขึ้นมาเร็ว
Toy Zero ครับ
ใช่หรือเปล่าคุณนะมีอะไรด้วยมีอะไรด้วย
ใช่
plus plus
ครับ
Toy Zero plus
อะไรวะ
Toy Zero plus มี plus ด้วย
อ๋อ plus
เต็มเต็ม
ครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้าโกรธ
Toy Zero plus ครับ
พูดชื่อเต็มให้แล้วนะครับคุณพี่ รักมากเลย ไม่แต่จริงๆนะเขา detail มากๆ เขาแบบว่า เนี่ยน้ำปิงแบบว่าพี่ๆเขาเตรียมตัวน้องลูลูมาใช่ไหมครับลูลูพิกกี้เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าคอลเลกชันเนี้ย เป็นคอลเลกชันใหม่แล้วแบบมีน้องที่ใส่ชุดกระต่ายด้วย ก็เลยแบบเตรียมมาให้น้องน้ำปิงเป็นพิเศษ
ครับ
แล้วเขาก็แบบว่าเสียใจมาก We have to apologize to คุณหฤษฎ์บัวหยอยว่ามันไม่มีชุดที่ใส่เป็ดจริงๆครับคุณเก่ง
ใช่ฮะ
แล้วคุณว่าไงครับ
ก็ไม่เป็นไรมีอีกตัวหนึ่งชอบที่เป็นตัวหมี ใช่ฮะ
ทำไมถึงชอบครับ
ดูเหมือนตัวเองเวลาเข้ายิมดี
โอ้ย มองตัวเองเป็นหมีวะซ่าน
ครับ 3-4 เดือนก่อน 3-4 เดือนก่อนมองตัวเองเป็นหมี
ครับ
แต่
แล้ววันนี้อะครับ
ตอนนี้เป็นหมาน้อยครับ
โอ้ย เอา
ครับ
กรีดอะไรที่บ้านไม่มีบล็อกแบ็คให้เล่นเหรอจ๊ะ ไม่มีหรอ ไม่เป็นไร New Year New Year New Block Back
อ่า
ขอให้ทุกคนมีบล็อกแบ็คของตัวเองในปีถัดไป
ครับ
ใช่ไหมครับ เออ ยังไงเข้าเพลงหน่อยเร็วเขาเร่งเวลาแล้วเขาทำสัญลักษณ์มือแล้วตอนนี้
อ๋อ
ขอความช่วยเหลือแล้ว
เข้ายังไงดี ครับผม ก็
ปีใหม่เนี่ยเขาจริงจัง
ปีใหม่ ปีใหม่ก็ต้องเจอเพื่อน เจอเพื่อน เราก็คิดถึงเพื่อน
อ่าแล้วยังไงแล้วไง
พอคิดถึงเพื่อน เราก็จะไปเล่นกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ไม่เล่นกับเรา
อ้าว
ขอบคุณครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็น
เจอกันอีกแล้ว
คุยกันอุ๊ยจำได้ด้วย
จำได้ครับ
ครับ
น้องคณะไงกับพี่คณะ หน้าตาก็จะต่างกัน
ไม่ต่างกันหรอกครับ
สวัสดีนะครับทั้งคู่
ครับ
คร
สวัสดีครับ
นะครับ
สัวัส
บ
เมื่อกี้เห็นคุยกันสนุกสนานเลย
ดีครับ ครับ
แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่ง
ได้เลยฮะ น้องปิงก่อนไหม
ก่อนเลยครับ
ได้ฮะสวัสดีครับ KengHarit ครับผม
ครับ อ้าว
สวัสดีครับ เก่งน้ำปิงครับ
เออมีการมองค้อนนะ
ไม่ ก็เมื่อกี้เก่งน้ำปิงไปแล้ว นึกว่าพี่เขาจะให้แนะนำตัว
อ๋อไม่ผมจะถามว่าช่วงนี้คุณไม่ตามเทรนด์เหรอ
อ
เอ้ย
ช่วงนี้ใครเขาชื่อนำหน้าด้วยเก่งเขาก็ต่อด้วยน้ำปิงอะทั้งนั้นแหละ
๋อ โอเค
เขามีเทรนเขามีเทรน
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับผมน้ำปิงครับ
อ้าว ไม่มีเก่งเหรอ
น้ำปิงเก่งครับ
เออไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ
โอ้โห
ไม่มันชมตัวเองไงครับชมตัวเอง
อ่า
I compromise myself yeah น้ำปิง
น้ำปิงเก่งน้ำปิง
เออ
smart very good intelligent fabulous
เออ
ไม่ได้ มีเก่งต้องมีน้ำปิง น้ำปิง เก่งน้ำปิง
เออ
I'm good at น้ำปิงอ่ะ
<laughs>
I'm good at น้ำปิง
ได้ยังได้ข้อตกลงยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะได้แล้ว
ได้เรียบร้อยแล้ว
ตามนั้นเลยครับเมื่อกี้
ต้องให้อีกนิดนึงเดี๋ยวขอเก้าอี้นั่งคุยกันเลยนะครับ เก่งน้ำปิงกับน้ำปิงเก่งดีนะครับ ทั้งสองคนจริงเนี่ยเรียกว่าเป็น Friend of สยามเซ็นเตอร์นะ ครั้งก่อน
โอ้ย
อุ้ย
ช่วงสงกรานต์เราก็
Friend of เลยเหรอฮะ
Friend of เลยเดี๋ยวนี้เขามีแฮชแท็ก Friend of สยามเซ็นเตอร์คุณทั้งสองคนเป็น Friend of สยามเซ็นเตอร์นะครับ
โอ้
เออ
จริงไหมครับน่ะ
จริงจริงจริง
จริงเหรอฮะ
จริงจริง
ไม่เรามีเพื่อนหลายคนได้นะสยามเซ็นเตอร์เขาบอกว่า
อ๋อ
เป็นเพื่อนหลายๆ
อันนี้
เราเป็นเพื่อนเพื่อนกัน
คน
อ๋อ อันนี้ bye bye เหรอ
อันนั้นบัตรพิเศษนะ เก่งนั้นบัตรพิเศษ
อ๋อบัตรพิเศษ
จะอยู่ในตู้กระจกอย่างดีหมายถึงว่าอยู่ในกระจกข้างในแบบพิเศษตากแอร์ตากแอร์
อ๋อ ครับ
นะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมาสยามเซ็นเตอร์บ่อยมาก ซึ่งครั้งนี้เนี่ย
อุ้ย
Toy Zero Plus
ครับ
ทั้งสองคนปกติเป็นแบบวัยรุ่นอาร์ตทอยกันไหม
เป็นครับเป็น
นี่คนนี้เลย
คนนี้เลย
ต้องคนนี้
ตัวจริง
yeah big fan big fan
ตัวจริง
เริ่มเข้าสู่วงการอาร์ตทอยได้ยังไงครับ
ตอนแรกเราก็เห็นผ่านๆครับตั้งแต่ช่วงที่มันยังไม่ค่อย mass อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบงานศิลปะอยู่แล้ว
อ่า ครับ
เราก็ชอบอะไรแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กอะมันน่ารักอะเราก็เลยเริ่มซื้อเป็นกล่อง
เออ
หลังๆก็เริ่มเป็น box
เออ
หลังๆพี่ๆก็เริ่มแบบซื้อมาฝากอะไรเงี้ยเรา
อ่
อ่
ก็เริ่มชว
า
า
นเขามาแบบ มาสะสมด้วยโหสมัยก่อนนะใครจำได้น้ำปิงชอบเปิดแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย
ครับ
ใช่ไหมแสดงว่าตัวจริงใช่ไหม
นี่มีคนนี้มาช่วยดูด้วย
ช่วยแกะ อ๋อ
นี่
ผมอ่ะเป็นสาย support
ยังไง
ผมอ่ะ ยอมรับตามจริงไม่ใช่สายสะสม แต่เป็นสายแกะ
ทำไมเราลุ้นแทนเขาเราสนุกกว่าเหรอ
อืม
ผมแกะทุกกล่องที่มี <laughs> ผมชอบลุ้น ผมลุ้นว่าแบบมันจะได้ secret หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เอา
ชอบมาก
แล้วเขาช่วยแกะเนี่ยทำให้ได้ secret เยอะขึ้นไหมช่วยไหมเกี่ยวไหมดวงความสมพงษ์กันอะไรอย่างเงี้ยมันส่งกันไหม
<laughs> ยังไม่มีสักตัวเลย
ไม่ได้เลยเหรอเศร้านะ
ใช่ฮะ
ไม่เขา
เดี๋ยวคอลเลกชันนี้แหละ ครับผม คอลเลกชันลูลูนี่แหละบอกเลย
นี่ คอลเลคชันนี้แหละ
ซึ่ง น้ำปิงเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่สะสม art toy อยู่แล้วแต่เก่งก็คือมาช่วยน้ำปิง
ครับผม
ครับ
ซึ่งของ Toy Zero Plus เห็นวันนี้ห้อยมาด้วย
ใช่ชอบมากคอลเลคชันนี้ครับ
นี่
เป็นน้องหมู
ลูลูพิกกี้
ลูลูเดอะพิกกี้
ลูลู
ใช่ครับเป็นตอนนี้มีคอลเลคชันใหม่มาด้วยเพราะว่าตอนแรกน้องจะเป็นตัวนี้ใส่ชุดหมี
ครับ ใช่
ใช่
จำได้เลยว่าน้องตัวนี้ตอนที่ได้ไปซื้อเนี่ยไปกดจากตู้มาเป็นกล่องแยก
แสดงว่าเราสะสมอยู่แล้ว
อ๋อ
สะสมอยู่แล้วแล้วก็ตัวแรกที่ได้เป็นน้องสีน้ำตาลครับใช่
แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวจริง
แล้วยังไม่ได้เป็น box เลยนะครับคือยังไม่มีเวลาได้ไปกดมาเป็น
เหรอ
box เลยแล้ววันนี้แบบคอลเลคชันใหม่มาแล้ว
มาแล้ว
และแบบทางพี่ๆก็คือแบบว่าน่ารักแบบว่ายกบล็อกมาให้เก่งน้ำปิงด้วยเหมือนกันก็รอดูว่าเดี๋ยว่ไหนเรามาแกะให้พี่ๆดูนะครับ
ใช่ ใช
ตัว secret สีมันเป็นตัวกระต่ายสีแบบว่า
แสดงสีรุ้ง
สีรุ้ง
เรารู้จริงอ่ะเรารู้จริงใช่ตัว
โฮโลแกรม
secret จะเป็นตัวสีรุ้ง
ประเด็นคือพี่เขาบอกพี่ก็ยังไม่มีเลยน้องเอ้ย
ครับ พี่
เฮ้ย
เพราะตอนแรกบอกว่าอยากได้มาห้อย
ใช่ฮะ
พี่ก็ยังไม่มีเลยครับ
ใช่มันต้องลุ้นจริงๆนะครับซึ่งมันไม่สามารถระบุได้นะว่ากล่องไหนจะมีตัวไหนตรงไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ เก่งจะพูดอะไรหรือเปล่า
ฮะไม่ฮะ
ไม่พี่เก่งจะบอกจะทักทาย
<laughs>
inter fan อธิบายเลยว่า
เอาเหรอจะเป็นรอบก่อนได้ข่าวมาพูดภาษา 3-4 ภาษาเลยนะ
โอ้
จำได้
พี่ดูผิดแอคหรือเปล่าฮะ
<laughs> เอา
ครับผม
อ้าว you tell inter fan
Tell Inter Fan
yeah about like
Hi say hi Inter Fan
เนี่ยเยอะแยะเลยนะ
อันนี้เป็นภาษาอะไรครับ
ฮะ
Hi
อะไรนะ
อันนี้คือที่เราพูดนี่คือเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ
ภาษาอังกฤษฮะ
เดี๋ยวก็จะต่อด้วยภาษาจีนใช่ไหม
อังกฤษแบบ UK ครับ UK
UK เลยเป็น British เลยใช่ไหมฮะ
คุณเก่งเป็น
UK British
เดินทางมาจาก UK เหมือนกันคนนี้
UK
ครับ เดินเท้ามาเหรอ
เดินเท้ามา
มากับแชมป์ 4,000 สมัยหรือเปล่า ไม่ใช่นะนึกมาด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ของเก่งถือก็คือเป็นตัวลูลู
ใช่ครับ
Yeah ลูลู
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ลูลู
Toy Zero Plus เขามีหลายคอลเลกชันมีหลายตัวมากมีหลาย character
ใช่
ครับผม
นี่อย่างที่ทุกคน อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าก็จะมีจุดที่เราจะได้เห็นกับ
ครับ
character ของน้องๆเนาะ
อีก character ที่ผมชอบคือตัวพีพี
ครับผม
PPX Monster นะครับ
ครับ ทีแรกผมมองเป็นมังกร
ก็
แต่พี่เขาบอกเป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ใช่ น่ารักน่ารักน่ารักตัวข้างหลัง
ไดโนเสาร์
ข้างหลังทุกคนเลยตัวสีดำใช่ฮะ
นะ ตัวสีดำตัวนั้นหรือเปล่าเอาดูละครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่ตัวข้างล่างนี่
อันนั้นก็น่ารักเป็นแฟนคลับ
ครับ
นะครับ ซึ่ง PPX Monster เก่งบอกว่าชอบตัวนี้
ใช
แล้วก็มี
่
Esther Bunny
เอสเซอร์เบอรี่ตัวนี้หนูก็ชอบ
ซึ่งพี่ว่าคล้าย คล้ายๆน้ำปิงนะ
คล้ายๆคล้ายๆเขา
จริงๆอ่ะ
คล้ายไหมคล้าย
character
ชอบตัวนี้
ไหม เหมือนเลยเนอะเพราะว่าอะไรมีความแบบชมพูเป็นกระต่ายเอ้ยแต่เหมือนนะ
อ่า
วันนี้ก็เลยทาแก้มมาสีเดียวกับตัวน้องเลย
<laughs> ชอบ
แล้วก็
<laughs>
มาก
ทาในจุดบริเวณตัวเดียวกับน้องลูลูหรือพิกกี้
อ่า
เป็น feel concept แต่งหน้ายังไงให้เป็น art toy นะครับ
เอ ออุ้ย สปอนเซอร์รักตายเลยแล้วเนี่ยเออนะครับ
<laughs>
ซึ่งถ้าถามเอาถามเก่งก่อนแล้วกัน
ครับ
เก่งคิดว่าน้ำปิงเหมือนตัวไหนที่สุดเหมือนเอสเตอร์บันนี่ไหมหรือว่านอกจาก character ภายนอกนะหมายถึงนิสัยใจคอเหมือนไหมหรือกินเก่งไหมหรือยังไงดุร้ายไหม หรือยังไง
ผมว่า น้องเหมือนตัวลูลูเลย
รู้ตัว
ครับ
ลูลูทางนี้ครับพี่
นี้นะ
อ๋อ
<laughs> เขาเล่นมุกไงเล่นมุก
บันนี่บันนี่บันนี่ขอโทษครับ
เล่นมุก
เหมือนบันนี่
คุณลูกค้าบอกหลายรอบแล้วนะฮาริสหลายรอบแล้วนะฮาริส
<laughs> เล่นมุกเล่นมุก
ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษนะครับขอโทษครับคนเรามันผิดกันได้ผิด
เออ เขาเล่นมุกอ่ะ
ผิดพลาดกันได
เป็นครู
ถือเป็นครูเพราะว่าเก่งก็เป็นครูมาก่อน
้ ผิดเป็นครูภาษาไทยไงล่ะ
ครับ ครับผมนี่เหมือนกับตัวบันนี่เลย
อ่าเหมือนยังไงครับ
เอสเตอร์บันนี่
เหมือนตอนที่น้ำปิงแบบลมพัดแล้วก็แบบผมปลิวเนี่ยตรงผ้าพันคอเนี่ยแบบปลิวอะไรแบบเนี้ย
นี่เขาใส่ผ้าพันคอมาแบบคล้ายๆเลยนะ
ใช่
เออ
เหมือนตัวนี้เลย
แต่ผ้าพันคอนั้นมันเอสเตอร์นะครับพี่เก่ง
อะไรนะครับ
ผ้าพันคอคือตัวเอสเตอร์บันนี่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
เขาเปลี่ยนแล้วว่าเหมือนตัวนี้
แต่คุณบอกว่าคุณผมเหมือนอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด
มิกกี้เล่นมุก
อ๋อเล่นมุก
พูดผิด ครับพูดผิดฮะ
อ๋อโอเคโอเค
อย่าเขาพูดผิดอย่าย้ำสิ
ครับผม
อ๋อโอเคโอเค พยายามตามพี่เก่งให้ทันอยู่ครับตอนนี้
ใช่ฮะ
<laughs> ต้องตามกันนะ
เหมือนตัวนี้เลยใช่
เอสเตอร์บันนี่
อ่าตัวนี
ใช่ใ
นะ
้
ช
ครับหวาน่หวานมีผ้าพันคอ
ตัวบนหรือตัวล่างครับ
อะไรนะฮะ
บนหรือล่าง
ตัวบน
อ๋อตัวบน
ตัวผ้าพันคอ
โอเค
แต่
โอเค
น้องน่าจะเป็นตัว Secret
ทำไม
เพราะว่ามีอยู่ตัวเดียว ครับ
ไม่อยู่ตัวเดียวแล้วน้ำปิงคิดว่าพี่เก่งเหมือนตัวไหน
อะไรนะฮะ
น้ำ
พี่เก่งเหรอครับ
ใช่ มีเอสเตอร์บันนี่ใช่ไหมครับ PPX Monster
อ๋อ
ลูลูเดอะพิกกี้ มิลกี้
งั้นปิงว่า เหมือนต้นคริสต์มาสต้นนี้อะ
ฮะทำไม
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นแกล้งแกล้งแกล้ง
มันรวมทุกตัวเลยนะต้นคริสต์มาสก็จะมี character น้องๆแปะอยู่
น้ำปิงว่าเหมือนลูลู
ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ด้านหลังเพราะอะไร
ทำไมฮะ
จริงๆตัวลูลูตัวเนี้ยคอลเลกชันใหม่อะก็เหมือนแต่ว่ามันมีคอลเลกชันหนึ่งที่เหมือนพี่เก่งมากๆเป็นน้องลูลูเดอะพิกกี้เนี่ย
อ่าฮะ
collab กับตัวอะไรสักอย่างที่เป็นหน้าคน
โอ้โหเขาแฟนคลับตัวจริงอ่ะ
คือบอกใบ้แค่นี้บอกว่าเหมือนมากเพราะว่าเขาชอบทำตาแป๋วๆอะทำตาโตๆแบบไหนลองทำดิครับวันนี้แต่งหน้ามาตาโตมากเลย
ครับ วันนี้ถ้าได้ดูใกล้ๆขนตาเขาจะวิงวิงมากเลยนะ
ไม่แต่อยากจะบอกว่า
โอ้ย ยังไง
ทุกคนสามารถไปดูได้ตรงที่เขาจัด
ใช
โซนขายข่องครับมันมีน้องตัวนั้นขายอยู่เป็นแบบใส่เสื้อสีฟ้าข้างนอกตาโตๆ
ตรงเอเทียม2นะครับชั้น G
เหมือนพี่เก่งมาก
ไปดูได้ตรงบูธ
นะครับ ใช่ไปดูได้แล้วก็ช้อปปิ้งกลับบ้านก็ได้
ใช่ฮะ โอ้ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเป็นตัวโชว์ถ้าจะช็อปด้านในเลย
ครับ ใช่
บางคนแบบอย่างที่น้ำปิงบอกว่าอยากลุ้นตัว secret ก็ซื้อยกบล็อกไปเลย
ถูกฮะ
ไปนั่งลุ้น ซึ่งวันนี้เดี๋ยวน่าจะกลับบ้านไปก็น่าจะไปลุ้นปะเนี่ย
ลุ้นครับเพราะว่าได้มาแล้วหนึ่งบล็อก
หนึ่งบล็อก
น่าเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวมีไลฟ์สดใช่ไหม
อยากจะบอกว่าอยากให้พี่ๆแบบว่าไป support เหมือนกันแบบว่าคือจะบอกว่าไงอยากให้ห้อยเหมือนกัน
เนาะ ใช่ตอนนี้
เผื่อบางทีเราไปเจอกันตามงานอื่นๆใดๆเนาะปีหน้าเราจะได้แบบอุ้ยเนี่ยมาอวด
เออแก๊ง
อ่
เก่งได้แล้ว
เดียวกันแก๊งเดียวกัน
จะได้มีเรื่อง
า
นะ
คุยกันเนาะก็ยังไงไป support ได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามตัวเป็นแบบลูลูพิกกี้แบบเอสเตอร์บันนี่พีพีมอนสเตอร์ได้หมดเลยมิวกี้ก็ได้ใครชอบแมว
ครับ
เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าคนนี้เนี่ยแฟนคลับตัวจริงของ Toy Zero Plus นะครับ เดี๋ยวเก่งต้องเข้ามาในแก๊งนะ
ต้องเข้าละฮะ
นะเออกอด
ใช่ฮะ
<laughs> กอดไว้น่ารักมาก
น่ารักน้องน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
ไปถึงตัวไหน ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เลยฮะ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
ตัวนี้ก็น่ารักน่ารัก
เออ อีกแล้ว
แต่ตัวเนี้ย
โอ้ชอบมากเสียกรีดยังไง
นึกถึงสำลี
ทำไม
หมาตัวใหม่ที่ออฟฟิศดูมันดิ
เออทำไมครับ
แบบนี้เลยขนแบบนี้เลย
ขนนุ่มๆสีขาว
น่ารักน่ารักใช่ใช่ฮะ
นะครับต้องไปดูนะครับอ่ะช่วงนี้ สิ้นปี
ครับผม
อยากจะให้ อวยพรก่อนอันดับแรกอวยพรแฟนๆที่มาเที่ยวสยามเซ็นเตอร์แล้วก็แฟนๆที่
อ่า
support เก่งน้ำปิง
ครับ
นะครับเริ่มจากใครก่อนดีใครทีหลังเนี่ยจะกดดันนะปกติแล้วที่เนี่ยคนที่พูดที่สองเนี่ยจะ ทุกคนจะคาดหวังอ่ะพี่ก็คาดหวังว่าต้องปิดจบสวยๆอลังการ
โอ้งั้นเก่งเริ่มก่อนดีกว่า
โอ้เสียสละมาก
ครับเก่งเสียสละเอง
<laughs> แต่ว่าเริ่มก่อนได้ค่ะว่าต้องพูดกี่ภาษานะ100เหรออ๋อ
โอ้ได้ฮะ
ได้ไหมได้สักภาษาไหมอ๋อ
ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวให้เก่งนะครับอวยพรแฟนๆสยามเซ็นเตอร์หน่อย
ครับ ได้เลยฮะ Happy New Year ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมก็ Happy New Year พี่ๆชาวสยามเซ็นเตอร์นะครับก็ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันสุดท้ายของปีนะครับแต่ก็เป็นวันรองสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ Happy New Year ล่วงหน้าแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืม กลับไปหาครอบครัวกลับไปหาคนที่เรารักนะครับถ้าไม่ได้กลับก็อาจจะกิ้งก้างโทรไปหาก็อาจจะทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะครับผมใช่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆครับ
มีสาธุด้วยนะครับ
ทำไมมันไป mood นั้นได้อะครับ
ครับ
งานเราออกจะแบบ Gen Z ขนาดนี้
ครับ
เดี๋ยวน้ำปิงบอกว่าเก่งแก่เหรอ
โอ
ไม่ใช่
โอ
้ย
ไม่
้
ไม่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 
ใช่นะ เอาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เขาอายุรุ่นราวคราวเดียวกับน้ำปิงครับเราเป็น Gen Z เหมือนกัน
อ๋อ Gen Z
ครับ
C หรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะฮะ Secret ฮะ
อ๋อเป็น
<laughs>
Gen Z พิเศษด้วย
ครับ
Secret นะครับอ่ะเก่งอวยพรไปแล้ว
โอ้โหยากละพี่เก่งเอาไปหมดเลย
ครับ
ใช่น้ำปิงต้องอย่าซ้ำเก่งสิทีนี้
ก็ โอ้โหเราจะอวยพรกันได้แปลกแค่ไหนแล้ว
ซ้ำได้ซ้ำได้
เอาซ้ำได้ อุ้ยตั้งใจฟังมากเลยอะ
ตั้งใจเป็นที่นี่ตั้งใจ
คาดหวังทุกคนคาดหวัง
คาดหวังมากเลย
ใช่ที่ถ่ายทอดสดทั่วโลกไม่ต้องเครียด
ก็ โอ้โห อวยพรยังไงดีอะรู้สึกว่าพวกเราอวยพรธรรมดาก็ไม่ได้ด้วยสิชาวเก่งน้ำปิง
เออ
ก็ขอให้แฟนๆของเก่งน้ำปิงทุกคนเลยนะครับมีความสุขมากๆในปีหน้านะครับเป็นปีที่เรียกว่าอะไรขอให้เป็นปีที่มีความสุขกับการได้มาติดตามพวกเราแล้วก็ ยังอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอีกหลายๆปีครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าหลายๆคนก็มีผ่านแวะเวียนมาหาเรายังอยู่กับพวกเราตั้งแต่วันแรกเพิ่งเข้ามาหรืออะไรก็ตามเราเข้าใจมากๆซึ่งก็เราก็แค่หวังว่าเอ้ยปีหน้าจะเป็นอีกปีที่พวกเรายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ไปอีกนานๆเพราะว่ามันเป็นปีที่เขมจิราต้องรอดจะได้
อ่า ครับ
on air แล้วเนาะเราก็อยากให้ทุกคน
อ่า
อยู่กันตั้งแต่ moment ที่เรา
ใจเย็นใจเย็น
คิวต่างๆไปจนถึงคิวสุดท้ายจนมัน on EP 1ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เหมือนเราได้เติบโตไปด้วยกันแล้วกันก็ฝาก ปีหน้าฝากเอ็นดูคู่เก่งน้ำปิงไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะ
อ่า
อดทนรอได้อยู่แล้วทุกคนเป็นคนที่ยังไง
อ่
มีความอดทนเก่งน้ำปิงไงครับใช่ไหมล่ะ
เก่งน้ำปิงนี่แสดงว่าไม่ใช่เก่งธรรมดาเก่งแบบพิเศษเลยเออ
ใช่ก็ อยากให้ทุกคนเป็นคนที่เก่งน้ำปิงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้เรายังไม่ใช่คนที่เก่งน้ำปิงก็ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเครียดเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ไปเราก็จะเก่งน้ำปิงขึ้น
อ่า เออ <laughs> hard sell มาก
แล้ว ใช่ใช่
นะครับ
ขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับแต่เป็นคนดีเดี๋ยวนี้ก็ไม่พอแต่ต้องเป็นคนเก่งน้ำปิงด้วยนะครับฝากไว้อย่างนี้ครับ
อ่า โอเค ต่อไปนี้นะครับคำถามเมื่อกี้
ประมาณนี้
Happy birthday เอ้ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday
เดี๋ยวได้เดี๋ยวพี่เช็คให้ มีใครเกิดวันนี้ไหมมีใครเกิดวันอ๋อไม่มีนะ
มัน สับสนไปหมดแล้วตอน ครับผม
ใครไปแกล้งเขา
ครับผมกับ Happy New Year ครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผม ครับ
เออ
เออ
ฮั่น
อ่ะ thank you เหรอ
หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้ว
น่ารักน้ำปิงได้ภาษาพื้นที่ท้องถิ่นอะไรไหมเป็นคนที่ไหนกรุงเทพนะ
อ่า
เป็นคนไหนฮะ
ภาษาเหนือก็ได้ครับวันนี้เป็นเหนือแม่ฮ่องสอนแล้วกัน
เอ้ยก็ได้ได้ เออเอาหน่อยหน่อยหน่อย
ครับก็ ขออวยพรนะครับให้พี่ๆทุกคนนะครับมีความสุขนักๆอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะครับเพราะว่าปีหน้ายังมีอย่างที่ต้อง ได้ฉลองไปตัวกันแหมนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ไปตัวกันแหมเมินๆแล้วก็ เก่งน้ำปิงให้ได้ตลอดนะครับ ถ้าวันนี้เป็นคนเก่งแล้วก็เก่งให้ได้ตลอดนะครับ
อ่าน่ารัก
เอออยากบอก inter fan ด้วยชื่อว่าวันนี้มี inter fan หลายคน
ได้ไหนพูดถึง inter fan หน่อย
Happy New Year to international fans นะครับ Thank you for coming to like stay with us on this day because it's really like near the countdown day and we really happy that you guys like fly along your country to be here and spend the time with us. So we hope like next year you guys will still with us and like be here for like Spend the time with happiness moment and more happy moment with us นะครับ เก่งน้ำปิง love you จุ๊บจุ๊บ
อ่า ดีมากนะครับ เลิศไหม ให้เท่าไหร่เต็ม10เท่าไหร่
ร้อยเดี๋ยว
เออให้100เลย
I will learn like more languages next year.
เป็นภาษาอะไรดี
So
ภาษา
ภาษารัก
ภาษารัก
ยังไม่บอกว่าภาษาอะไรแต่บอกว่าเดี๋ยวจะฝึกเพราะว่าอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆอยากทำ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ อยากเก่งน้ำปิง
อยากเก่งน้ำปิง
นะครับรอบหน้าเดี๋
เลิศอ่ะ คือมันติดกันไปหมดมันหยุดไม่ได้เก่งน้ำปิงเก่งน้ำปิงเก่งน้ำปิงเนี่ยไปเรื่อยๆไม่แต่เราไม่อยากให้แบบ
ยวมีภาษาที่สาม นะครับ
มีกำแพงภาษาไง เรารู้สึกว่าแฟนๆเราก็บางคนแบบแฟนๆญี่ปุ่นฝึกเรียนภาษาไทยเพื่อจะคุยกับเราเราก็อยากจะฝึก
ใช่ น่ารัก
เรียนภาษาต่างๆ เพื่อคุยกับแฟนๆเหมือนกัน ก็อยากจะให้ทุกคนได้แบบรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวปีหน้าสัญญาจะพูดให้ได้มากกว่าหลายภาษามากกว่านี้นะครับ
นะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับเดี๋ยวน้ำปิงมาพูดประมาณ20ภาษาเนอะ <laughs> แต่เล่นแต่เชื่อว่าน้องผมเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวพัฒนาเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อกี้เห็นน้ำปิงพูดฝากผลงานหน่อยเดี๋ยวจะมีผลงานที่จะให้ติดตามเร็วๆนี้ที่ทุกคนก็
ได้เลยครับ ครับ ว้าว
ตั้งตารออยู่ทั้งสองท่านเลยฝากผลงานหน่อยครับ เอาใครก่อนดี
ครับ
พี่เก่งไหมครับพี่เก่งเงียบไปนานเลย
ได้ได้ครับ ครับ ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ ของพวกเราทั้งสองคน เป็นซีรีส์เรื่องแรกครับ
ครับ
ใช่ฮะก็ตื่นเต้นมาก เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ติดตาม การถ่ายทำอยู่เหมือนกันฮะ ก็อยากให้ทุกคน รอติดตามนะครับว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ฝากให้กำลังใจนักแสดงรวมถึงทีมงานทุกคนด้วยครับ
spoil หน่อย spoil หน่อยเพราะว่าเห็นว่าเขาคือฮากันมากนะ
ครับ
character เก่งอ่ะ
ครับ
เป็นหมอผีหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ
เป็นพ่อครูฮะ
อ๋อซึ่งในเรื่องนี้หมอผีคนนั้นเขาเป็นคนเหนือไหมหรือใกล้
ครับ เป็นคนอีสานครับ
อ่ะต้องพูดภาษาอีสานปะ
ต้องพูดนะต้องพูดภาษาอีสานด้วย
โอ้จะไม่ฝึกมาเลยดิ
อะไรนะฮะ
ต้องฝึกเพิ่มเลย
ก็ฝึกบ้างครับ
อ๋อ
ใช่ฮะก็ต้องทำกันบ้านอยู่เหมือนกันครับ
น่าติดตามน่าติดตามอ่ะน้ำปิงเสริมหน่อยครับผลงาน
ใช่ครับ
ครับก็ฝากทุกคนนะครับ ปีหน้าถ้าว่างๆวันไหนก็มาส่งกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับคิวต่างๆนะครับ เพราะว่าต้นปีหน้านะครับก็จะพยายามถ่ายให้ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก็เคลียร์งานใด ๆ เพิ่มขึ้นเยอะเนาะปีหน้าก็จะเป็นปีที่เราลุยถ่ายกันเต็มที่ก็
อืม
อาจจะได้ถ่ายติดกันแบบหลายวันบ้างอะไรบ้างก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจเรื่อยๆเพราะว่า ถามว่ามันหนักไหมมันก็หนักจริงๆสำหรับเราที่เป็นการถ่ายซีรีส์ครั้งแรกแล้วเจอกับบทที่มันค่อนข้างแบบดราม่าแล้วก็ความยากของมันไม่ใช่แค่การแบบแสดงที่เราต้องเตรียมไป
ครับ เออ
แต่ว่ามันคือเรื่องของ การถ่ายทำเรื่องของacting
อืม
เรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพที่บางทีมันถ่ายมากกว่าปกติ
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ในการตัดต่อใช้ในการทำ CG อะไรเงี้ยครับซึ่งเรายอมรับตามตรงเลยว่ามันเป็นอะไรใหม่สำหรับเรามากๆแล้วมัน
อ่า ครับ
มันไม่ใช่งานธรรมดาเลยสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องตั้งใจเป็นพิเศษเพราะว่า จากรางวัลที่เราได้มาจากแรง support ที่พี่ๆมีให้กันในทุกๆคิวเรารู้สึกว่าอยากทำให้มัน สมการรอคอยเนาะแล้วก็เราเองก็อยากทำให้มันเป็นผลงานเดบิวต์ที่อยู่ใน portfolio แล้วเราจะภูมิใจกับมันไปอีกตลอดชีวิตไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังได้แล้วมันแบบ happy อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่า รอดูนะครับแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะเพราะว่า <laughs> ถ้าไม่มีทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเนาะมันจะยากกว่านี้แค่ไหนเพราะว่าเรื่องแรงใจมันก็สำคัญสำหรับคนทำงานตรงนี้นะครับ
ครับ ก็ เชิญชวนพี่ๆทุกคนนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับฝากมาที่นี่เลยครับสยามเซ็นเตอร์ครับ
อืม
ครับสยามเซ็นเตอร์ครับแล้วก็สามารถมาเจอกับ Toy Zero Plus ได้นะครับก็มีบูธข้างในด้วยแล้วก็บูธจะจัดถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับก็
ใช่ครับถึง กุมภา 68เลย
ฝากทุกคนมา support กันด้วยแล้วก็มีคอลเลคชันใหม่ให้ติดตามปีหน้าด้วยเนาะแล้วก็ มีการเวิร์กช็อปด้วยนะครับข้างในก็สามารถติดตามกันได้ครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับจริงๆถ้าใครที่เคยเห็นเรามาที่นี่นะเราก็จะอยากขอบคุณเสมอนะครับเพราะว่าทางสยามเซ็นเตอร์เนี่ยน่ารักกับทางเก่งน้ำปิงตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เรายังแบบว่า เสื่อผืนหมอนใบมาจากแม่ฮ่องสอนพะเยาเลยนะครับ
<laughs> โอ้โห
จนทุกวันนี้เราก็พอจะมีเงินจ่ายค่าห้องเช่าบ้างแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้เสื่อผืนหมอน2ใบ
หมอน
คนละใบ
<laughs> ครับก็
ครับ
เราก็ได้รับความเอ็นดูจากพี่ๆสยามเซ็นเตอร์ตลอดมาก็อยากให้ทุกคนรักแล้วก็ support มาเที่ยวสยามเซ็นเตอร์บ่อยๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างครบครันเลยใครอยากแต่งหน้าก็แต่งใครอยากเล่นซื้อ
อืม
art toy ก็มีเสื้อผ้าก็มี
ถูกต้อง
ข้าวของเครื่องใช้ใดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษเลยคือทางนี้น้องทุก
นี่ Toy Zero Plus นะครับ
ตัวเลย Toy Zero Plus แล้วก็ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาร่วมกับกิจกรรมนี้แล้วก็ได้มา
ครับ
Happy New Year เขาเกือบเขาดาวกับทุกคนนะ
เออ
<laughs> ในวันนี้ก็ฝากทุกคน support น้องๆด้วยนะครับสามารถซื้อตัวที่น่ารักน่ารักกลับไปได้เลยนะครับไปฝากคนที่บ้านก็ได้ไปแลกของขวัญหรือซื้อมาให้น้ำปิงก็ได้นะครับ
ใช่ เนาะเป็นของขวัญปีใหม่ให้เก่งกับน้ำปิงก็ได้ลุ้นไปพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เชื่อว่าเดี๋ยวน้ำปิงกลับบ้านไปแกะกล่องเดี๋ยวถ้าซื้อให้เก่งด้วยเก่งก็จะไปแกะด้วยการลุ้น
ซื้อให้พี่เก่งก็ได้นะครับ
นะครับก็ได้เนาะ
ครับ
นะครับสองคนนี้น่ารักมากเรามาทุกครั้งน่ารักทุกครั้งเลยอยากให้มาครั้งหน้าอีกไหม
อุ้ยยังไม่ดังพอเลยเขายังไม่ได้ยินเลย
ใช่อยากให้มาอีกไหม แล้วจะมาไหม
อุ้ยพอโอเคครับพี่ๆน่ารักไหมครับ
ที่ไหน โอเคนะครับน่ารักมากนะครับวันนี้เดี๋ยวให้สองหนุ่มไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกมาใหม่นะครับวันนี้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์สื่อแล้วมีรวมพลด้วย
โอ้ยใช่คร
ใช่ไหมั
บ
ได้ใกล้ชิดกันยาวๆเลย
อยู่รอไหมอยู่รอรวมพลกันไหม
อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่นะอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
มีเรื่องเล่าเยอะเลย
เยอะ
โอ้โห
ใครที่ยังไม่รีบก็รอคุยด้วยกันก่อนนะครับผม